เดี๋ยวเราไปฟังข่าวกันก่อนจะมีละครดีๆกลับมาให้เราได้แซ่บกันคุณขา
ใช่แล้วเรียกได้ว่าเป็นละครสุดปังของช่อง7เลยกับโซ่เวรีนะคะคืนนี้แล้วจะนำกลับมารีรันทีมพ่อจ๋าแม่จ๋าเตรียมพร้อมกันหรือยังคะอ้าวสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทั้งน้องเข้มแล้วก็น้องมุกดาเนี่ยเขามาพูดคุยกันในรายการของเราใช่ไหมย้อนหลังความทรงจำอุ่นเครื่องกันก่อนเราจะชมกันอีกครั้งหนึ่งคืนนี้นะต้องถามหน่อยนะคะแฟนๆจำโมเมนต์ในละครอันไหนได้บ้างสำหรับปุ้มนะพี่เป๊กคุณผู้ชม
ค่ะ
แบบมีครบจริงๆอะเรื่องนี้อะทั้งแบบฟินจิกหมอนขาดดราม่าก็มีพ่อแง่แม่งอนแล้วไม่ใช่แค่พระนางอีกคู่หนึ่งนะคะน้องบอสชนะกันกับน้องมิ้นท์บารมิตาแรกๆเนี่ยเป็นคู่กัดแต่หลังๆโอ้โหมีฉากน่ารักแบบเยอะเลยอะส่วนอีกคนหนึ่งพี่เป๊กกี้จำได้ไหม
ใครคะ
ใหญ่แพมเพิร์ด
<laughs> คนนี้ดิฉันจำได้ค่ะนางร้ายที่สวยที่สุดของช่องเราเลยค่ะคุณ
เนี่ยน้องกุ๊กกิ๊กกชกรนะคะที่ได้มาชื่อนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเอะอะอะไรใครให้นะแต่แฟนๆอินแล้วก็หมั่นไส้ตัวละครล้วนๆจ้าอ้าวเดี๋ยวเราจะได้มาย้อนกันเต็มๆเริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปนะคะและแน่นอนฝากเอาไว้ด้วยนะคะทุกคนแฮชแท็กทวิตเตอร์ประจำคืนนี้ที่ทุกคนเตรียมเลยเน้นๆเลยดูแล้วติดแฮชแท็กให้เราหน่อยนะโซ่เวรี RE1 โซ่เวรี RE1 นะคะปั่นกันให้เต็มที่งานนี้เหล่านักแสดงฝากอ้อนมาให้ดูกันเยอะๆด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ยังจำชนาทิพย์จอมกวนในโซ่เวรีได้หรือเปล่าเอ่ย
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับทุกคน
ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ที่รู้ว่าโซ่เวรีจะกลับมา rerun คืนนี้แล้ว ถือว่าเป็นหนึ่งใน character ที่ผมชอบมากๆเลยสำหรับละครเรื่องนี้นะครับ ผมยังไงก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ แล้วก็มาสนุกไปด้วยกันนะครับ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
คิดถึงกันไหมคะกวินาสาวเท่ค่ะในโซ่เวรีนะคะ
อ้าวเฮ้ยฉันรวยแล้วมันหนักหัวใครไม่ทราบ
และคืนนี้นะคะพวกเราจะได้เจอกันอีกครั้งค่ะในโซ่เวรีรีรันค่ะใครที่ดูแล้วนะคะก็สามารถดูอีกได้นะคะเพราะว่าเรารับประกันความสนุกกอไก่ล้านตัวเลยค่ะและใครที่ยังไม่ดูนะคะก็เป็นโอกาสดีแล้วนะคะที่จะได้ดูในรอบนี้ค่ะกับโซ่เวรีรีรันนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อยากจะให้มุกเชิญชวนนะครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญแฟนๆทุกคนเลยค่ะเรามาเจอกันที่โซ่เวรีรีรันนะคะวันจันทร์อังคารเริ่มตอนแรกวันที่ 27 กันยายนนี้แล้วมาดูกันเยอะๆนะคะ
มาดูให้หายคิดถึงนะครับผมรับรองได้เลยว่าสนุกเหมือนเดิมฟินจิ้นเหมือนเดิมครับผม
รักทุกการชวนค่ะถึงไม่ชวนเราก็ดูเพราะว่าฉากเปิดตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้ยเผ็ดร้อนและแซ่บจริงๆนะคะก็ฉากนี้เลยค่ะฉาก love scene แบบคนไม่รู้จักกันของคู่พระนางเนี่ยทำให้เกิดจุดกำเนิดปมของเรื่องเชื่อว่าทุกคนยังฟินไม่หายนะคะเรามีเบื้องหลังน่ารักน่ารักในการถ่ายทำมาย้อนให้ชมกันค่ะคุณคะนี่คือเบื้องหลังที่ดูยังไงก็บอกได้เลยค่ะว่าไม่เบื่ออยากดูซ้ำอยากดูซ้ำจนแผ่นเป็นรอยนั่นคือเข้มกับมุกดานะคะต่างคนต่างเขินต่างคนต่างเก่งแต่นี่ค่ะพี่ต่อผู้กำกับของเราแหม เหมือนจะอยากเข้าไปแจมนะคะ แล้วคุณผู้จัดของเราคุณพี่หนิงเนี่ยบอกได้เลยว่าฉากเนี้ยติวเข้มเองกับมือ เพราะว่าพี่จินสอน เอ้ยไม่ใช่ค่ะ พี่ต่อผู้กำกับสอนมานะคะ คือฉากต่อฉากช็อตต่อช็อตอะไปให้กำลังใจทั้งคู่ด้วยการดูภาพและเสียงจากการติวของพี่ต่อและคุณพี่หนิงกันหน่อยค่ะ
มันเป็นยังไงคะวิ่งเหงื่อ สังเกตเหงื่อ นางเอกคนสวยมันเป็นยังไงคะ
เอ็นดูนางเอกของเรา
เป็นซีนที่ต้นความรู้สึกแย่ของเราใช่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะซีนนี้แล้วก็อยากฝากทุกๆคนติดตามมากเพราะนักแสดงทุกคนทั้งมุกทั้งเข้มเต็มที่มากๆบทแบบนี้เราไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ค่ะเราก็มีพี่หนิงในพี่ต่อช่วยสอนบ้าง ก็กดดันก็อยากให้มันออกมา
โซ่เวรีรีรันนะคะ คืนนี้นะคะมาฟินด้วยกันค่ะ 20:30 น.จุดเทียน หยิบหมอน หยิบขนม แล้วก็หยิบสามีมาดูด้วยกันนะคะ
<laughs>